มาดูรถเกี่ยวลากรถไถครับ จะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ก็ภาวนาให้ขึ้นนะครับ ขึ้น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 ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เลยพยาเลย ไปอีกแต่มันเหยียบโซ่อยู่ ดูเลยโอ้โห เท่ากับมาอันนี้คันนาให้เลย โอ้ ยอด โอ้ถ้าไม่ใช้รถเกี่ยวนี่ไม่ขึ้นเลยนี่ รถไถไม่มีแรงลากหรอก ใช่ นี่แหละ ตามแผนที่ผมบอกอ่ะเอารถไถนี่ไปลากขึ้นมาเอารถเกี่ยวมาลากมันถึงจะขึ้น เนี่ย
แรงมันไม่ถึงเนาะ
เออมันต้องอย่างนี้แหละ
รถใหญ่ แต่นี่มันมันไอ้รถเกี่ยวมันจมนิดนึงเอง
ครับ ครับมาชมกันต่อครับหลังจากที่เอารถไถ มาลากจากคูโบต้า ดี ซี เก้าสาม จี ขึ้นได้แล้วนะครับ แล้วก็เอารถเกี่ยวไปดึงรถอีกคันหนึ่ง ที่ติดคันนา นะครับ ตอนนี้สามารถดึงขึ้นได้แล้วแล้วก็ มาเกี่ยวให้เสร็จตามปกติแล้วนะครับ ครับโชเฟอร์มีปัญหาอะไรอีก เอ๊ะ โชเฟอร์เล่นแต่โทรศัพท์อีกแล้ว นาน่าจะเกี่ยวเสร็จแป๊บเดียวนะครับนาตรงนี้ ครับคงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ครับ ข้าวติดอีกแล้วบ่ หรือว่าคุยโทรศัพท์อยู่ คุยโทรศัพท์อยู่แน่ๆเลย มาดูกันต่อครับเมื่อกี้คนขับ มัวแต่คุยโทรศัพท์กับนายหน้าครับกับเจ้าของนา ว่าจะเกี่ยวกันยังไง นาน ติดอีกแล้วครับ ติดอีกแล้ว ขยันติดเหลือเกินนะครับ สำลักข้าวนะครับรถเกี่ยว ตอนนี้รถก็เกี่ยวได้ปกติแล้วนะครับพี่น้อง อยู่ที่ว่าคนขับนะครับจะเกี่ยวข้าวสวยงามขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เจออุปสรรค รถเกี่ยวจมรถไถจม ก็สามารถลากขึ้นมาได้แล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ